่พี่น้องชาวไทยโล่เหมือนกันมาพอกันอีกแล้วพี่น้องคบรรยากาศข้าวหนาร้านอาหารพี่น้องร้านอาหารคาเฟ่บ่ะบรรยากาศดีมากไม่มีอังกฤษ พี่เออแล็บอันนี้มาถ่็ยโฟโตัไหนมาถือครับเฮ้ Huh? Wow. You oh, Matthew. There, Matthew. You other, don't let it Jump, jump, They're almost walking They just stick their mouths out. เอเอหาซื food, water, mm ้ออาาไ้ไหม่วันมอว่าเธอคสพูดมาแล้วแล้วก็เริ่มกินแล้วแล้วลงได้อร่อยไม่รูกฟูฟูเรือเนื้อตุนไม่ถือสั่งหมากับพวกกินเรือหอยเจาะสามอันน้ำดื่มมอว์ t อนอ yes <c oughs>